อ่านแล้วใช่ปะ อืมอืม ช่วยถ่ายวิดีโอหน่อย
คำพิพากษา ด้วยอำนาจแห่งมหากษัตริย์ขัตติยะ บัดนี้คือคำสั่งอันสิ้นสุด จงเนรเทศชายเชื้อชาติผู้อยู่เบื้องหน้านี้ ออกจากดินแดนแห่งวงราชการ ด้วยความหลงอธรรมอันแต่บิดา จงส่งตัวชายผู้นี้ไปพ้นเขตแห่งพื้นราชปัตตภีจวบจันทร์จำฟ้านภาผ่องเฝ้ามองให้เดือนชุบวิญญาสักวันบุญมาชะตาคงดี
นกนก
แม่นกไม่ได้ทำนกไม่ได้ทำ
หยุดก่อนนก นกหยุด นกจงฟังแม่
นกไม่ได้ทำแม่ต้องเชื่อนกนกไม่รู้
แม่เชื่อนกนกนกฟังแม่นะนกไม่ได้ทำผิด พวกขุนนางมันอยากใส่ร้ายนกมันอยากจะเอานกออกจากเมืองมันจะได้เข้าไปแทรกแซงอำนาจมันไม่ได้
จริงเหรอแม่ นกจะไม่ยอมไม่ว่าอย่างไรนกจะทวงคืนบัลลังก์กลับมาแม่นกไม่ได้ทำนกไม่ได้ทำ
นกหยุดก่อนนก นกหยุด นกจงฟังแม่แม่เชื่อนกนกนกฟังแม่นะนกไม่ได้ทำผิดพวกขุนนางมันอยากใส่ร้ายนกมันอยากจะเอานกออกจากเมืองมันจะได้เข้าไปแทรกแซงอำนาจมันไม่ได้
นกไม่ได้ทำแม่ต้องเชื่อนกนกไม่รู้จริงเหรอแม่ นกจะไม่ยอมไม่ว่าอย่างไรนกจะทวงคืนบัลลังก์กลับมา
อืม จริง
แจว มาแจว แจว มาแจวจ้ำจึก แจวมาแจวจ้ำจึก แจว แจวมาแจวจ้ำจึก
อืม
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจว แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวมาแจวมาแจวมาแจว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 มาแจวจ้ำจึก นึกถึงคน
อ๋อจริง อ๋อให้ดอกจริงๆเป็นให้มิกกี้ไป
ด้วยความภาคเพียร วิริยะของชายผู้นี้ ไม่ว่ามหาสมุทรจะกว้างใหญ่เพียงใด
อืมอ๋อ
เขาก็สามารถฝ่าฟันทุกอุปสรรคที่ผ่านเข้ามา
เออเออ
จนบรรลุเป้าหมายแห่งความสำเร็จ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เก่งนะ จริง จริงเหรอ อ๋อ วิปครีม อ๋อใช่วิปครีมเออ
บทดัดแปลงจากพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อพระราชทานเป็นคำสอนให้กับปวงชนชาวไทยทุกคน ผ่านเรื่องราวแห่งความวิริยะอุตสาหะของชายผู้หนึ่งที่พยายามภาคเพียร
นกขึ้นมาแล้ว
จนถึงแห่งความสำเร็จในที่สุด ซึ่งเราต่างทราบนามนี้อย่างดีว่า พระมหาชนก
อะไรเหรอ เด็กๆไม่ค่อยพร้อม อืม